คำถามที่พบบ่อยคือ Solar Rooftop หลักการทำงานเป็นยังไง จะต้องมีระบบ switching ระหว่างโซลาร์กับการไฟฟ้าไหม เมื่อแสงกระทบบนโซลาร์เซลล์จะทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง แผงโซลาร์เซลล์จะถูกต่ออนุกรมเข้าด้วยกันผ่านอินเวอร์เตอร์ อุปกรณ์แปลงพลังงานไฟฟ้าจากกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับ เพื่อให้สามารถใช้ร่วมกับพลังงานที่มาจากโครงข่ายการไฟฟ้าได้ การใช้ระบบโซลาร์รูฟท็อปเพื่อประหยัดค่าไฟฟ้า หลักการคือการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ควบคู่กับพลังงานที่มาจากโครงข่ายการไฟฟ้า จะไม่มีการ switching เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นการที่เราใช้ทั้งสองแหล่งจ่ายควบคู่กัน โดยจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ที่มีต้นทุนต่ำกว่าเป็นลำดับแรก และใช้พลังงานจากโครงข่ายการไฟฟ้า ในส่วนที่โซลาร์ยังสามารถผลิตให้ได้ไม่พอ แปลว่าในเวลาที่ศักยภาพการผลิตของโซลาร์ไม่น้อยกว่าโหลดภายในอาคาร เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อไฟจากการไฟฟ้า แต่ก็ยังจะต้องซื้อไฟจากการไฟฟ้าในเวลากลางคืน จะสังเกตได้ว่าการผลิตเหมือนรูปทรงของระฆัง เพราะว่าระบบโซลาร์รูฟท็อปสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน แต่กำลังไฟฟ้าจะไม่เท่ากันทั้งวัน ช่วงเช้าและช่วงเย็นเป็นเวลาที่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าช่วงเที่ยงวัน ทำให้มีพลังงานที่สูญเสียในชั้นบรรยากาศมากกว่า จึงทำให้กำลังไฟฟ้าที่สามารถผลิตได้น้อยกว่าช่วงเที่ยงวัน สภาพอากาศ เช่นเมฆหนาและฝน ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ระบบผลิตกำลังไฟฟ้าได้น้อยลง หลาย ๆ ท่านอาจสงสัยว่าแล้วจะต้องมีค่าไฟฟ้าเดือนละเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่าที่จะลงทุน คำตอบคือในลักษณะ on grid หรือ grid connect ไม่ว่าจะติดตั้งเล็กขนาดไหนก็คุ้มแล้ว แต่สำคัญคือจะต้องใช้ไฟฟ้าในตอนกลางวันอย่างสม่ำเสมอ และขนาดการติดตั้งสอดคล้องกับโหลดไฟฟ้าที่ใช้จริง เนื่องจากแผงโซลาร์เซลล์มีการรับประกันประสิทธิภาพจากผู้ผลิต 25 ปี ทำให้ค่าไฟฟ้าที่สามารถประหยัดได้ตลอดอายุการใช้งาน เป็นกำไรกว่า 3-5 เท่าของเงินลงทุน ตัวแปรสำคัญของผลตอบแทนคือลักษณะการใช้ไฟฟ้าของท่าน หากท่านมีโชว์รูมที่ใช้ไฟฟ้าทุกวัน ท่านก็สามารถใช้โซลาร์ได้อย่างเต็มศักยภาพ แต่ถ้าท่านมีออฟฟิศที่เปิดดำเนินการจันทร์ถึงศุกร์หรือจันทร์ถึงเสาร์ ช่วงวันหยุดที่ไม่ได้ใช้ไฟ โซลาร์จะต้องหรี่กำลังการผลิตลง เพื่อไม่ให้ไฟไหลย้อนกลับเข้าโครงข่ายการไฟฟ้า ตามข้อกำหนดใน Grid Code อาจทำให้ระยะเวลาคืนทุนเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังคุ้มค่าการลงทุน ที่ VE เวลาเราสำรวจวิเคราะห์โครงการ นอกจากจะดูเรื่องความเหมาะสมของพื้นที่ติดตั้งแล้ว ก็ยังศึกษาลักษณะการใช้ไฟฟ้าอย่างละเอียด เปรียบเทียบศักยภาพ และส่วนที่โซล่าสามารถทดแทนได้จริง ประเมินผลตอบแทนที่แม่นยำ เพื่อที่ท่านจะมีข้อมูลที่ชัดเจนในการตัดสินใจว่าโซล่าเหมาะสำหรับท่านแล้วหรือไม่
สวัสดีครับ ผมภาวเกียรติครับ เป็นกรรมการบริหารของไทยทาสกิเอนจิเนียริ่งจำกัดครับ ก็เราผลิตและจำหน่ายสินค้าเครื่องปรับอากาศยี่ห้อทาสกิ ที่นี่ก็จะเป็นอาคารสำนักงานของเรานะครับ เราเรียกว่า Bitwise Headquarter นะครับ ก็เรามีการใช้โซลาร์เซลล์เพื่อช่วยในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ ในส่วนของโซลาร์เซลล์เนี่ย นอกจากผลิตไฟฟ้าใช้แล้วเนี่ย มันก็ช่วยลดปริมาณความร้อนเข้ามาในอาคารนะครับหลาย ๆ ท่านอาจจะทราบว่า 60% ของความร้อนที่เข้าสู่อาคารเนี่ยมันมาจากภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นการหนึ่งเราช่วยลดความร้อนจากภายนอกเข้ามานะครับ อย่างอาคารเราเนี่ยเราติดโซลาร์เซลล์เนี่ยประมาณ 30%ของความต้องการไฟฟ้าทั้งหมด แต่พอรวมเรื่องของผลประโยชน์จากการลดความร้อนเข้าสู่อาคารแล้วเนี่ยเรียกว่าเราลดพลังงานไฟฟ้าได้เนี่ยมากกว่า 50%ของพลังงานทั้งหมดนะครับ สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจเรื่องการติดโซลาร์เซลล์เนี่ยบางคนอาจจะมีความกังวลว่า เราควรจะต้องติดปริมาณโซลาร์แค่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าเราไม่จำเป็นต้องติดเท่ากับการใช้ทั้งหมด เราอาจจะติดแค่ 10%ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นกับพื้นที่ที่เราสามารถติดโซลาร์เซลล์ได้ ซึ่งอย่างเราเนี่ยเราติด 400 กิโลวัตต์เพราะว่ามันเต็มพื้นที่หลังคาแล้วนะถ้ามีพื้นที่มากกว่านี้เราก็อยากจะติดมากกว่านี้
อายุการใช้งานของแผงโซลาร์เซลล์ที่ 25 ปี ตามระยะเวลาการรับประกันของผู้ผลิตเป็นเวลาที่นานมาก บางท่านอาจไม่มั่นใจว่าผ่านไปสัก 10 ปี แผงยังสามารถผลิตไฟฟ้าได้ตามประสิทธิภาพที่รับประกันหรือเปล่า ต้องบำรุงรักษายังไงบ้าง Performance Ratio คือดัชนีการประเมินประสิทธิภาพของระบบโซลาร์โดยการเปรียบเทียบสัดส่วนพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีกับพลังงานไฟฟ้าที่ระบบผลิตได้เนื่องจากระบบจะมีการสูญเสียจากความร้อน ความต้านทาน และการแปลงไฟฟ้า ระบบที่ดีจะมีค่าประสิทธิภาพที่ 80% ต้นๆ ที่ VE ไม่ว่าจะเป็นระบบเล็กหรือระบบใหญ่ เราช่วยท่านตรวจสอบทุกวันผ่าน online monitoring ไม่ว่าจะเป็นการผลิต เหตุขัดข้องที่ระบบแจ้งเตือน และ performance ratio ของระบบ ระบบที่เราเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Solar Edge Inverter ของ Solar Edge ปัจจุบันเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในท้องตลาดจุดเด่นจากระบบทั่วไปคือตัว Power Optimizer ที่สามารถตรวจสอบการทำงานของทุกๆแผง ทำให้เราทราบว่าแผงไหนมีปัญหา อีกทั้ง Power Optimizer จะเพิ่มความปลอดภัยในการผลิตไฟฟ้า โดยมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิโดยรอบ และจะตัดการทำงานของแผงนั้น ในกรณีที่มีอุณหภูมิเกิน 85 องศา หยุดการผลิตไฟฟ้าก่อนที่ประกายไฟจะเกิดขึ้น ในสภาวะที่โครงข่ายไฟฟ้าขัดข้อง หรือเวลาซ่อมบำรุง Power Optimizer จะทำการลดแรงดันไฟฟ้า DC จากแผงโซลาร์เซลล์ลงให้เหลือ 1 โวลต์ เป็นอีกมาตรการความปลอดภัยจาก Solar Edge ในการผลิตไฟฟ้าจริง สภาวะแวดล้อม เช่นเงาและมูลสัตว์ อาจทำให้แต่ละแผงมีกำลังการผลิตที่ไม่เท่ากัน ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Module Mismatch Loss หรือประสิทธิภาพที่สูญเสียจากกำลังไฟฟ้าของแผงที่ไม่เท่ากัน Power Optimizer แก้ปัญหาโดยการปรับประสิทธิภาพ แยกแต่ละแผง ทำให้สามารถผลิตได้มากกว่าระบบทั่วไป 2-10% โดยระบบบริหารจัดการที่ละเอียดและครอบคลุมจาก Solar Edge ทำให้เรามั่นใจว่าจะสามารถช่วยท่านดูแลรักษาระบบ ให้มีประสิทธิภาพสูง และใช้งานได้อย่างปลอดภัยตลอดอายุการใช้งาน 25 ปี หลาย ๆ ท่านอาจกำลังมองหาวิธีการประหยัดค่าใช้จ่าย หรือลดต้นทุนการผลิต เพื่อบรรเทาผลกระทบของสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนัก โซล่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะสามารถช่วยท่านลดค่าใช้จ่ายได้อย่างมั่นคงที่สุด นอกจากผลิตภัณฑ์หลักจะมีการรับประกันระยะยาวแล้ว ทาง VE เองก็ยินดีแถมการรับประกันประสิทธิภาพ และบริการบำรุงรักษาจากปกติ 2 ปี ขยายเป็น 3 ปี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ที่ VE เราดำเนินการให้ตั้งแต่ต้นจนจบ จากออกแบบติดตั้งงานวิศวกรรม ขออนุญาตหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง จนถึงบำรุงรักษาระบบตลอดอายุการใช้งาน ลองติดต่อเพื่อนัดสำรวจวันนี้สิครับ